มดดำหลุดชื่อนางเอกดังหมดสัญญาจ่อย้ายช่องอาจเป็นคนนี้ จากกระแสข่าวลือนางเอกตัวท็อปของช่องคนหนึ่งกำลังจะหมดสัญญาและไม่ของต่อสัญญากับช่องต้นสังกัด ซึ่งอักษรย่อของนางเอกคนที่ว่านั้นมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อคือ 1. นางเอกสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงยุคทีวีดิจิทัล 2. อยู่ในวงการไม่ต่ำกว่า 10 ปีเล่นละครมาไม่ต่ำกว่า 10 เรื่อง 3. กวาดรางวัลนสด.นำหญิงมาแล้วหลายเวที 4. เคยติด Top 50 หญิงสาวที่มีใบหน้าสวยเป็นเอกลักษณ์เหมาะสมกับวงการแฟชั่นฝั่งเอเชีย 5. ช่องน้อยสี 6. ไม่โสดแต่ยังไม่แต่งงานใครเอ่ยเยย และแน่นอนว่าจาก 6 ข้อหลายๆ คนได้พุ่งไปที่นางเอกสาวแต้วณฐพร แต่แล้วเจ้าตัวก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ใช่เธอแน่นอนสัญญายังมีอยู่ ละครก็รับไว้หลายเรื่อง ค่อนข้างงงนิดหน่อยที่มีข่าวนี้ออกมา ขณะที่ข่าวใส่ไข่ค่ำวานนี้ 20 พฤษภาคม พิธีกรสาวรถเมล์ คะนึงนิจและมดดำคชาภาจากที่วิเคราะห์ 6 ข้อที่กล่าวมาข้างต้น มองไปอีกหนึ่งคนก็คือนางเอกสาวเบลล่าราณีอีกทั้งมดดำยังหลุดปากว่าเห็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอ มาที่ตึกแกรมมี่แต่ผู้จัดการคนดังกล่าวก็ดูแลเด็กหลายคน ส่วนเรื่องความจริงจะใช่หรือไม่นั้นต้องรอสาวเบลล่าออกมายืนยันเองแล้วล่ะค่ะ